สวัสดีค่ะ ก็ Meuw อินดีมนะคะ หนึ่งในสมาชิกอินดีม รหัส หกหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดสี่ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาประชาสัมพันธ์เรื่องราวของธุรกิจตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอินดีม ซึ่งมีคุณก้องอัครนิติพลเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเป็นประธาน หลายๆคนสงสัยว่าอินดีมดำเนินธุรกิจแบบไหนเป็นอย่างไรทำงานกันแบบไหนนะคะ อินดีมเป็นงานเครือข่ายผู้บริโภคนะคะ ที่เราบริโภคสินค้ากับบริษัทแล้วเรามีแล้วเราสามารถมีรายได้เกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งแนวความคิดนี้เกิดขึ้นมาจากผู้บริหารทั้ง ห้า ท่านนะคะ รวมถึงประธานของเราด้วยนะคะ ซึ่งคุณก้องอัครนิติพลเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเป็นประธาน วันนี้ Meuw จะมาแนะนำธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมไม่นานนะคะ เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับผู้บริหารของเรานะคะ ว่ามีใครบ้าง หนึ่งเลยคือประธาน ประธานบริษัทของเราคือคุณก้องอัครนิติพลเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน ซึ่งท่านมีวิสัยทัศน์ของท่านก็คือผมเชื่อว่าทุกคนบนโลกใบนี้สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราใช้เครื่องมือที่ถูกต้องและเครื่องมือที่ว่านี้ก็คืออินดีมนะคะ แล้วยังมีผู้บริหารอีก ห้า ท่านนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ มีหน้าที่ดูแลเรื่องของการเงิน ให้กับสมาชิกอินดีมนะคะ คุณตรงเอ่อมีเป็นผู้เชี่ยวชาญและบริหารเงิน คนต่อมานะคะ คือคุณโจ้ คุณโจ้สมภพปั้นศรีนะคะ ผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ แบรนด์ยักษ์ใหญ่ต่างๆของประเทศไทย โดยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการดีล partner และเข้ามาอยู่ในองค์กรของอินดีมนะคะ คนที่สามคือคุณโอม ผู้บริหาร ฝ่ายปฏิบัติการเชี่ยวชาญทางด้านการบริหารธุรกิจเครือข่ายประสบความสำเร็จในหลักพันล้านมาแล้วนะคะ ทำหน้าที่ในการดูแลระบบงานทุกส่วนของบริษัทอินดีมนะคะ คนที่สี่คุณแนนนี่นะคะ ที่ปรึกษาและฝึกสอนงานอดีตนักร้องและนักแสดงระดับหน้าของไทย มาพร้อมกับประสบการณ์และทักษะความรู้ด้านงานต่างๆนะคะ เพื่อยกระดับการทำงานของบริษัทนะคะ เอ่อ คนที่ห้าคือคุณนันนะคะ ผู้จัดการทั่วไป ประสบการณ์เคยดูแลบริษัททุกด้านในการจัดการภายในของบริษัททั้งไทยและต่างประเทศการตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ เอ่อ อินดีม มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเพื่อผลิตสินค้าให้กับบริษัทโดยตรงนะคะ พร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก นะคะ แหล่งวัตถุดิบล้ำค่าแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ น้ำพุแร่เย็นทรัพยากร เอ่อ ล้ำค่าจากธรรมชาติที่เป็นส่วนผสมหลักของสินค้าข้าวหอมเมืองปายนะคะ หนึ่งในวัตถุดิบเกรดพรีเมียมนะคะ หนึ่งในช่องทางที่ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ แล้วอินดีมเรายังมี partner อีกเยอะแยะมากมายที่เข้าร่วมกับเรานะคะ ก็จะมี Workpoint นะคะ อายุน้อยร้อยล้าน ที ดับเบิลยู แซด นาโนนีเซียนะคะ และอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยว เอ่อ ครั้งต่อไปเราจะเอามาพูดถึงกันนะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมนะคะ ของอินดีมก็มีพวกสกินแคร์ สกินแคร์ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ เห็นผลลัพธ์แล้วบอกต่อนะคะ ซึ่งมันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะคะ มันจะมีงานไหนนะคะที่ เอ่อ เรากินเราใช้สินค้าแล้วสุขภาพดี แล้วแถมเรายังมีรายได้เกิดขึ้นมาด้วยนะคะ อาหารเสริมเป็นพวก อี ไนน์ ไอ ไนน์ จี อาร์ เอ็กซ์ เอส เก้า วี เก้า มีไวโอ เอ่อ และอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาพูดถึงสรรพคุณของสินค้านะคะ อุปโภคบริโภค มีกาแฟอินดีมนะคะ ยาสีฟันนะคะ มีอีกเยอะแยะมากมาย สรรพคุณก็ดีเยี่ยมเลยนะคะ แผนการจ่ายค่าตอบแทนของเราก็ไม่ยุ่งยากนะคะ การเริ่มต้นธุรกิจกับอินดีม สมัครเป็น partner กับอินดีม เอกสารที่จำเป็นต้องใช้ ก็มีใบสมัครนะคะ สำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต สำเนาบัญชีธนาคารนะคะ สิทธิประกันอุบัติเหตุ รับทันทีประกันอุบัติเหตุ หนึ่งแสนบาทนะคะ เลือกประเภทของธุรกิจไซส์ S เราวันนี้เราเอาไซส์ S กับ L สองไซส์นะคะ เพื่อมาแนะนำนะคะ นะคะ ผลประโยชน์หลัก ห้า ช่องทางรายได้จากการบริโภคสินค้า หรือที่เราเรียกว่าซื้อซ้ำนะคะ คำนวณอยู่ที่ ยี่สิบ ชั้นลึกแบบโลอัพ โดยโบนัสข้อนี้นะคะ โตข้างเดียวก็ได้เงินนะคะ แล้วสำหรับใครที่สนใจธุรกิจอินดีม ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ โดยได้ที่เราโดยตรงเลยนะคะ Meuw อินดีมยินดีให้ข้อมูลนะคะสำหรับใครที่กลัวว่า เฮ้ย ฉันไม่สวย ฉันทำได้ไหม ไม่เก่ง ฉันทำได้ไหม อันนี้เราบอกเลยนะคะว่าอินดีม ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ ไม่สวย ไม่เก่ง เราก็สามารถทำได้ เพราะอินดีมเรามีระบบเรียนรู้ให้นะคะ ระบบเรียนรู้ของเรา เรามีระบบ มีเอ่อ บริษัท มีทีมนะคะ มีทีมคอยช่วยเหลือนะคะ ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยเครื่องมือสนับสนุนและขยายธุรกิจของเรานะคะ การทำงานของเราก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แบบออฟไลน์ เราจะมีคู่มือนะคะ เครื่องมือ เครื่องมือ โอ พี พี Startup เดี๋ยวเราจะมีคอร์สสำหรับเรียนรู้สำหรับ คนที่เอ่อ จะเพิ่มทักษะให้กับ คุณนะคะ ให้เราเป็นมืออาชีพได้นะคะ เอ่อ งานแคมป์ต่างๆนะคะ เราต้องเราเอ่อเมื่อเราเป็นสมาชิกแล้วเราเข้างานแคมป์ต่างๆ เพื่อ สร้างตัวตนเพื่อจะทำให้เราเอ่อมีประสบการณ์ แล้วก็เก่งนะคะ สำหรับ คนที่ไม่ถนัด ออฟไลน์ หรือคุณจะทำออนไลน์ก็ได้นะคะ อินดีมเราสามารถประชาสัมพันธ์ได้ทุกช่องทางนะคะ เพราะว่าบริษัทของเราเป็นบริษัทที่ถูกกฎหมายนะคะ เป็นงานสีขาว มีทั้งผู้บริหาร บริษัทสินค้านะคะ ถ้าเป็นงานที่ผิดกฎหมายจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้เรานะคะ มีแต่เงินลงทุน แต่ของอินดีมเราลงทุนหลักพัน เราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับคุณก้องอัครนิพนธ์เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน แล้ว สำหรับอินดีม ใครที่สนใจ หรืออยากสมัครสมาชิก หรือใครที่ติดตามเรามานานแล้ว อยากจะสมัครจะทำไงดี ปรึกษาเราได้ที่ โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปด นะคะ เรายินดีให้ข้อมูล ทุกเรื่องของอินดีมนะคะ สำหรับวันนี้ Meuw อินดีมลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ